ครับกินข้าวนำกันครับมื่อนี้แกงอ่อมนะครับเนาะ อ่อมงัวครับอ่อมเนื้อเนาะ นี่ครับ แกงอ่อมใส่ผักซีบ้านเฮาครับ กินข้าวนำกันเด้อครับเด้อนี่ครับ อ่อมใส่ผักซี แซ่บขึ้นอย่างนี้เห็นบ่ครับ แกงอ่อมครับมื่อนี้ อ่อมใส่ผักซีใส่มะเขือ กินข้าวนำกันครับ มาครับกินข้าวนำกันครับ แกงอ่อมเนื้อนี่ ได้หลายมากเกือบเต็มถ้วย ครับ สี่ครับเลิกเรียนมาตกแลงมาก็ หาแนวกิน หอมผักซีลาว หอม ภาคใต้มันมีผักชนิดหนึ่งนะครับคล้ายๆผักซีลาวเนี่ย แต่มันบ่แม่นเป็นคล้ายๆกินคือกัน แต่ว่าต้นใหญ่กว่า เลิกเรียนมาไปแล่น กลับมากินข้าว ก็เลยฮ้อนเนี่ย ครับ สุดยอดอีหลีร้านนี้ ลาบก็แซ่บครับส้มตำก็แซ่บแกงอ่อมก็แซ่บ ผู้ชายเฮ็ดนะครับ หอมกลิ่นปลาร้าหน่อยๆ แกงอ่อมนี่ต้องเป็นเนื้อติดมันนะแซ่บ ได้หลายอีหลี เลยกินเลย เนื้อ ลืมจบคลิปครับ เดี๋ยวสิว่าถ่ายบ่จบเนาะ ลงมาซื้อน้ำข้างล่างครับ กินข้าวเสร็จบ่มีน้ำก็เลยลงมาซื้อน้ำข้างล่าง เดี๋ยวก็ต้องขึ้นไปชั้นนะครับ ชั้นสุดท้ายพุ่นนะ ชั้น5พุ่นนะ ชั้นที่ผมอยู่ ลงมาซื้อน้ำข้างล่างครับ เดี๋ยวก็ต้องย่างขึ้นไปอีก ไม่มีลิฟต์นะครับ ลิฟต์มันเสียครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องจบไว้แค่นี้กันครับ ขอบคุณครับ